เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรัก เธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกัน และกัน
โอ้ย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 อีกคนนึงก็มีเมียแล้ว อีกคนนึงก็มีสามีแล้วอะไรกันเนี่ยเอามาอะไรกัน
เอ้าก็จะมาเปิดรายการกันแบบหวานแหววมันก็ต้องมีฉากรักกันนิดนึง
หวานแหววหวาน
จะไปยากอะไร
เอาคนที่เขาโสดไม่ได้เหรอ
ไอ้โสดๆสิไม่ใช่แบบว่าที่
อันนี้ก็มีเมีย
คน
แบบ
อันนี้ก็มีสามีแล้วอะไร
เราก็ต้องการคู่รักที่มันเป็นรักแท้
พวกมีพันธะแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
แต่พอเมื่อกี้แกกอดฉันนะเหมือนกอดงูเหลือมเหมือนกันนะ รู้สึกไหมรู้สึกไหม
ลักษณะคล้ายๆกำลังจะขึ้นช้างที่อยุธยา
อันนี้เรามาเปิดรายการก่อนผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ศึก 12 ราศีครับ
ศึกที่ทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเราก็เลยอยากจะแสดงให้เห็นว่าเวทีนี้เนี่ยโรยด้วยกลีบกุหลาบ
นี่ แต่เป็นกุหลาบเลือด
ทำไมอ่ะ อ้าว
เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยโอ้เขาจะมาชนกันเลย
ไม่ว่าจะเป็นทีม AF นะคะหรือทีมเอเลี่ยนค่ะ
แล้วก็ทีมเอเลี่ยน ครับ
เอเลี่ยนของเรานะคะคุณติ๊กชีโร่คุณผัดไทยคุณจอยชวนชื่นคุณตุ้ยตุ๋ยคุณไทยและพี่ปึงปังค่ะ
ครับ ครับ ทีม AF ของเราน้องว่านน้องตุ้ยน้องตูนน้องบอยน้องแจ็คน้องตีครับ
ตุ้ย
สวัสดีครับ โอ้โห
ของ AF เขามีแฟนคลับค่ะของเอเลี่ยนก็มีแฟนหลับ
มีแฟนหลับอยู่นั่งกัน
AF เขามีแฟนคลับ เอเลี่ยนเขาขับเอง
อ้าว
ทำหน้าระรื่นไปเหอะเดี๋ยวเราจะมาเปิดศึกข้อแรกกันเลย
เรื่องรัก ใครเอาเปิดศึกข้อที่ 1ราศีใดในช่วงนี้ครับเขาบอกว่ามีเกณฑ์จะเจอรักแท้
ทำให้ฉันค้นพบคนดีของหัวใจ ได้เจอกับใคร
เอามาพร้อมแล้วนะคะพี่ตีของเรา
พี่ตีตอบว่าราศี
ราศีมีนครับ
ราศีมีน ทำไม
อันหยังจะเป็นจะอัน
ก็เห็นเขาผ่านมาหลายขบวนแล้ว
คือบอกว่าไม่นานแล้วไม่มี
ไม่เจอสักทีน้องก็เลยอยากตอบให้มี
ใช่ ครับรู้สึกจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยน
ผู้หญิงเขาเปลี่ยนนะพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนหรอก
คนที่เปลี่ยนเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเขาเปลี่ยน
ไม่เป็นไรขอบคุณน้องตีมากค่ะ
น่าจะเจอ
ตีไม่คิดว่าเป็นตัวเองเนาะ
มาถึงอาจารย์ทางด้านดนตรีบ้าง
ตอบว่าราศีเมถุนค่ะ
ตุ้ย
ก็ดูดิดูก็ทำเนี่ย
คุณจะเซอร์ไพรส์ด้วยการที่คนแบบนี้ไม่น่าจะเจอแต่เจออย่างเงี้ย
เรียกว่าไม่บ้าก็เมาละ
เขาอาจจะเห็นถึงความเพียรพยายามของดิฉัน ว่าดิฉันเนี่ยช่วยเขาขายซีดีขนาดไหน จริง ๆ ของเขาเพราะจริง ๆ ดิฉันไม่ได้ว่าเป็นเมียหรือว่าคู่แท้อะไรของเขา
คิดว่าเป็นเมถุนเป็นตุย
บอยค่ะบอยค่ะ
บอย
ผมคิดว่าชาวราศีนี้นะครับเป็น
บอยผ้ามันไม่ตึงไม่อะไร
ไม่ใช่ครับ
อ๋อพี่ขอโทษ
แหมอ่ะตอบแล้วกัน
ตอบว่า
ราศี
น้
องตี
ครับผม
ทำไม
คือผมเคยศึกษาดวงมาบ้างนะครับ ผมว่าราศีเนี้ยเป็นราศีที่ผู้หญิงเข้ามาเยอะมากราศีสิงห์เนี่ย
เพราะชอบไปสิงผู้หญิงเขา
ครับผม
ก็เลยคิดว่าเราเป็นราศีสิงห์ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
แหมคือสิทธิชัยตอบยังไงแสงดาว
ตอนแรกเขาแก้
เฮ้ยเขาใส่ชุดเข้าคอนเซปต์นะอันนั้นมีผ้าพันคอออกแนว winter look หนาวหนาวอันนี้เป็นขนแมว
นี่ไม่ใช่ขนหมาขนหมา
ขนหมาเป็นขนหมา
เป็น winter look เหมือนกันนะ
โอนะ
แล้วก็จะตอบเหมือนกันด้วยเชิญค่ะราศี
สิงห์น้องตีน้องตี
ก็แฟนคลับก็เยอะจริงๆราศีเขาก็มาแล้ว
จริงว่าจ๊ะ
ก็เลยคิดว่า
น่าจะเป็นเขานี่แหละที่จะเป็นคู่แท้
เจอรักแท้
เจอรักแท้โอเคนะโอเคนะ
ได้เลย
ได้
ได้
โอเค
เจอกันวันนี้แหละ
เอามา
ของผัดก็ตอบเป็นราศีพิจิกนะคะ
ทำไม
ตัวเองนี้
ตอบตัวเองค่ะ ก็คิดว่าตัวเองนะคะ เพราะว่าพบรักแท้มาหลายปีแล้ว
นี่พบมานานยังเขาบอกว่าช่วงนี้ฟังคำถามออกไหม
มันหมดอายุแล้วมั้ง
ฮะ
พบรักแท้
ฟังคำถามออกไหมเขาบอกว่าช่วงนี้
เอามาเปลี่ยน
จะเจออีกเงี้ยหรอ
ไม่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราอีก
โอเคดีมากดีมาก
เขาอาจจะไปหาคู่แท้ของเขามา ใช่ไหม
อะไรนะ หมายความว่าไง
เหมือนผัวเจ๊ไงก็ไปหาคู่แท้
อ๋อแสดงว่าผัวเจ๊จะได้คู่แท้แต่ไม่ใช่เจ๊นะ
เจ๊ไม่ได้เขาก็ทิ้งไง
พี่ตูน
พี่ตูน
พี่ตูนตอบว่าราศี
เมถุนครับ
ทำไมเป็นพี่ตุ้ยตุยอ่ะ
คือผมคิดว่าคนที่จะพบรักแท้ได้เนี่ยต้องมีวัยวุฒิประมาณหนึ่งครับ แล้วผม
แตกเนื้อสาววัยแตกเนื้อสาว
ใช่ครับวัยแตกเนื้อสาวแล้วผมเห็นพี่ตุ้ยตุยเนี่ยชอบดอดไปคนนู้นคนนี้ทีผมอยากให้พี่เขาเจอรักแท้สักทีเขาจะได้หยุด คนอื่น
คือเขาจะได้ไม่มายุ่งกับผมใช่ไหมครับ
ครับผมสงสารคนอื่นเขาเดือดร้อนกันมากครับ
เอ้าบ้านไหนเจ้าที่ไม่แรงฉันเข้าได้นะจ๊ะ ฉันบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ
แล้วพี่ตุ๋ยนะครับเข้าไปเขาไม่เอาตัวเข้าไปใช้ถอดหัว
ตอนหลังรับงานตามผับบาร์นะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไฟ
กระพริบเป็นไฟกระพริบ
กระพริบกระพริบ
เป็นไฟในแท็กเนี่ยเหรอ
ได้เงินดีนะ
อยากให้คิดว่าเป็นตุ้ยตุย
เมถุนอยากให้พี่เขาเจอคู่แท้นี่เอง
เรื่องอาจารย์ครับ
สำหรับคนที่จะได้เจอรักแร้เนี่ยนะ
รักแร้มันจะมีกลิ่นเต่า
โอเคครับ
ขนุนหนัง
<laughs> คนนี้เนี่ยเขาถูกหลอกมาทั้งชีวิตครับผม
โอ้เครียดเครียด
สงสารมากแล้วถึงคราวที่เขาจะต้อง
เจอเสียที
เจอรักแท้สักทีนะครับ
ใครอ่ะ
ราศี
ท่าทางพี่ปังของเราก็คงอยากจะเจอรักแท้ซะแล้วงานนี้ แต่ก็ไม่แน่นะ ว่าจะเป็นราศีใดมาดูกันช่วงหน้าครับ ร่วมเปิดศึกโดย